เอาเลย
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา อธิบายเกี่ยวกับการบ้านนะครับ ก็คือเขียนภาษา C โชว์การนับเลขบวกทีละหนึ่งออก LED 8 ดวงวนๆไปนะครับ ก็คือตอนแรกอันนี้นะครับ ช่วงตรงนี้ก็คือเราจะกำหนด array ครับว่า ใน Arduino เนี่ยมันจะใช้ช่องไหนบ้าง ก็อันนี้ก็คือใช้ 8 ช่องนะครับ2ถึง9นี่ครับ2ถึง9แล้วก็ ตรงนี้นะครับก็คือ LED เนี่ยมันจะเป็น มันจะทำงานที่ low ครับ เราก็เลยตั้งค่าเริ่มต้นมันให้เป็น high มันจะแบบตอนเริ่มต้นมันจะได้แบบยังไม่ทำงานครับ แล้วก็อันนี้นะครับก็จะเป็นแบบว่าแสดงผลนับเลขในรูปแบบเลขฐาน 2 ครับ แล้วก็อันนี้ตรวจสอบว่าบิตของตัวเลขในตำแหน่งนั้นเป็น 0 หรือ 1 แล้วก็ถ้ามันบิตเป็น 1 นะครับ LED จะติด แล้วก็ถ้าบิตเป็น 0 LED ก็จะดับครับ ก็คือไม่ติด แล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็น ก็คือมันจะนับจาก 0 ถึง 255 ถ้าถึง 255 ปุ๊บ มันก็จะกลับมาเป็น 0 ใหม่ครับ แล้วก็อันนี้ก็คือจะเป็นแบบว่าตั้งไว้ว่ามันจะหน่วงเวลา 1 วินาทีครับ
อันนี้ก็จะเป็นการแสดงผลตามที่เขียนโค้ดนะครับ ก็มันก็จะเพิ่มทีละบิตไปเรื่อยๆ ก็จะเพิ่มวนอย่างนี้จนครบ 255 แล้วเมื่อพอมันครบที่ตำแหน่ง 255 บิตถัดไปมันจะกลับไปเริ่มต้นที่0นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับผม โอเคนะครับ แล้วก็ ต่อมาก็คือ เราจะทำการรีเซ็ตค่าได้โดยการกดที่ปุ่มสีแดงนะครับ มันจะเป็นการเริ่มนับค่าใหม่ ก็เดี๋ยวผมจะลองกดให้ดูนะครับ คือตอนนี้เลขมันจะรันไปเรื่อยๆจนกระทั่งผมกดโอเค มันก็จะเริ่มนับค่าใหม่ ก็ในส่วนของ การบ้านก็จะมีประมาณนี้ครับผม